สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีคำถามยอดฮิตเลยในหมู่พ่อแม่นักกีฬาตัวน้อยๆตกลงแล้วเนี่ยการแข่งขันมันดีกับลูกเราจริง ๆ หรือเปล่าครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราอาจจะมีความฝันลึกๆ อยากให้ลูกไปถึงระดับอาชีพเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นความตั้งใจที่ดีมากๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยากเห็นลูกมีวินัย รู้จักตั้งเป้าหมายผ่านการเล่นกีฬา แต่ก็นั่นแหละค่ะ บางทีความคาดหวังของเราเองนี่แหละ อาจจะเผลอไปสร้างแรงกดดันให้ลูกแบบ ไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน
อืมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกกันหน่อยไหมครับ ว่าแบบข้อมูลเชิงลึกหรืองานวิจัยต่างๆ เนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับผลกระทบของการแข่งขันตัวเด็กๆ เพื่อที่เราจะได้หาแนวทางส่งเสริมเขาในสนามได้อย่างเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แบบไปทำร้ายจิตใจเขาแทน
ได้เลยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานเลยนะคะ การแข่งขันเนี่ยจริง ๆ มันมีประโยชน์นะ มันสอนทักษะชีวิตที่สำคัญหลายอย่างเลย ตั้งแต่เรื่องการตั้งเป้าหมาย วินัยในการฝึกซ้อม การจัดการกับอารมณ์ตัวเอง การยอมรับความผิดหวัง หรือแม้แต่การให้เกียรติคู่แข่งค่ะ
ครับ ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าน่าจะต้องคุยกันคือ ประสบการณ์ที่ลูกจะได้รับจากการแข่งขันเนี่ย มันจะเป็นบวกหรือลบ มันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแข่งขันเพียวๆ หรือเปล่าครับ มันน่าจะขึ้นอยู่กับบรรยากาศ หรือผู้นำทางอย่างพ่อแม่ ผู้ดูแลมากกว่าไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก มีข้อมูลสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะคะ อย่างสถาบันกุมารเวชศาสตร์อเมริกันหรือ AAP เนี่ยเขาพบเรื่องน่าสนใจว่าการแข่งขันที่เหมาะสมกับวัยนะคะ ย้ำว่าเหมาะสมกับวัยจริง ๆ แล้วมันสัมพันธ์กับสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ความมั่นใจที่มากขึ้น แล้วก็วินัยในตนเองที่สูงขึ้นด้วยซ้ำไป ซึ่งอาจจะดูสวนทางกับที่หลายคนกังวลนิดหน่อย
อ๋อ น่าสนใจครับ แสดงว่าไม่ใช่ตัวการแข่งขันเองที่เป็นปัญหา แต่เป็นเรื่องรูปแบบ ความเข้มข้น แล้วก็วัยที่เหมาะสม ใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนจะมีงานวิจัยจาก University of Toronto ปี 2019 ที่มาเสริมตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่เขาพบว่าถ้าพ่อแม่เน้นเรื่องการสนับสนุน ไม่ใช่การควบคุมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะช่วยพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า หรือ EF ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ คือความสามารถในการวางแผน จดจ่อ ควบคุมตัวเองพวกนี้ของเด็กได้ดีขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ตรงนี้ก็มีดอกจันตัวโตๆเหมือนกันนะคะว่า ถ้าพ่อแม่เริ่มเปลี่ยนจากการสนับสนุนไปเป็นการผลักดันที่มันมากเกินไป แบบว่าคาดหวังสูง กดดันเรื่องผลแพ้ชนะมากๆเนี่ย กีฬามันจะเปลี่ยนจากเรื่องสนุก กลายเป็นภาระหน้าที่ทันทีเลยค่ะ
อ่า
แล้วตรงเนี้ยล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความเครียดเลย
ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วเราพอจะมีวิธีสังเกตไหมครับว่าเมื่อไหร่ที่การแข่งขันมันเริ่มจะส่งผลเสียต่อจิตใจลูกเราแล้ว แบบว่ามีสัญญาณเตือนอะไรบ้างครับ
มีค่ะ มีสัญญาณเตือนหลายอย่างเลยที่คุณพ่อคุณแม่พอจะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ เช่นลูกดูไม่อยากไปซ้อมหรือไม่อยากไปแข่ง แต่ก็ไม่กล้าบอกเราตรงๆ หรืออาจจะมีอาการแบบร้องไห้ง่าย กังวล หงุดหงิดง่ายผิดปกติ โดยเฉพาะช่วงใกล้แข่งหรือตอนซ้อม
อืม ครับ
หรือบางทีก็เริ่มมองว่าการแพ้เนี่ยมันคือความล้มเหลวของตัวเองไปเลย ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันเกมหนึ่งเท่านั้น
หรือที่ผมว่าน่ากังวลมาก ๆ เลยคือ บางทีลูกอาจจะเริ่มกลัวสายตา หรือกลัวคำพูดตำหนิจากพ่อแม่ มากกว่ากลัวผลแพ้ชนะในสนามซะอีกนะครับ ถ้าเจอสัญญาณแบบนี้เมื่อไหร่ อาจจะต้องถอยกลับมาตั้งหลักกันหน่อยแล้วล่ะครับ ต้องฟังเสียงหัวใจลูกให้มากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะส่งเสริมลูกให้เก่งกีฬาอย่างถูกทางจริง ๆ ควรจะทำยังไงดี ข้อแรกเลยนะคะสำคัญที่สุดคือต้องเริ่มจากการถามใจลูกจริง ๆ ค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับกีฬานี้ เขาสนุกไหม ความต้องการจริง ๆ ของเขาคืออะไร แค่อยากเล่นเพื่อความสุข หรือว่าอยากจะแข่งขันจริงจังกันแน่ คือแม้คำตอบอาจจะไม่ตรงใจเราเป๊ะๆนะคะ แต่การยอมรับความรู้สึกของลูกเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ข้อต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการแยกตัวตนของลูกออกจากผลงานในสนาม ใช่ไหมครับ คือเราควรจะชื่นชมที่ความพยายาม หรือพัฒนาการของเขา ไม่ใช่แค่ตอนที่เขาชนะหรือได้เหรียญรางวัลกลับมาเท่านั้น ลองเปลี่ยนจากพูดว่าเก่งมากเลยลูก ชนะอีกแล้ว เป็นแบบแม่พ่อเห็นเลยนะว่าลูกพยายามซ้อมลูกเสิร์ฟท่าใหม่นั้นหนักมากเลย วันนี้ทำได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะค่ะ
เพื่อให้เขารู้สึกว่าคุณค่าของเขา ความรักที่พ่อแม่มีให้ มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับผลแพ้ชนะอย่างเดียว
ดีมากเลยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ คือสอนให้ลูกรู้จักแพ้ค่ะ สร้างความเข้าใจให้เขาว่า การแพ้มันไม่ใช่เรื่องน่าอาย หรือความล้มเหลว แต่มันคือส่วนหนึ่งของการแข่งขัน คู่แข่งก็คือเพื่อนที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเอง และความผิดพลาดในสนามเนี่ยคือบทเรียนที่ดีที่สุดเลย หลังแข่งแทนที่จะรีบถามว่าได้ที่เท่าไหร่ ลองเปลี่ยนเป็นถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างลูก รู้สึกยังไง
เปิดพื้นที่ให้เขาได้สำรวจความรู้สึกตัวเอง
ใช่ค่ะ ให้เขาได้ยอมรับความรู้สึกตัวเองไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบก็ตาม
ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเรื่องการให้อิสระในการตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับ คือถ้าลูกอยากจะแข่งจริง ๆ ลองชวนเขาตั้งเป้าหมายที่มันมาจากข้างในตัวเขาเองดู เช่น เทอมนี้อยากตีแบ็คแฮนด์ให้ได้ดีขึ้น หรืออยากวิ่งให้ได้เร็วกว่าสถิติเดิมของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าว่า ต้องเอาชนะคนอื่นเสมอไป เป้าหมายที่มาจากข้างในแบบนี้ มันจะสร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืนกว่าการเอาชนะคนอื่นอย่างเดียว
สรุปก็คือว่า การแข่งขันเนี่ยมันจะกลายเป็นยาชูกำลัง หรือกลายเป็นยาพิษ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวการแข่งขันเองเลยค่ะ แต่อยู่ที่สนามในใจที่คุณพ่อคุณแม่สร้างให้ลูกต่างหาก ถ้าสนามในใจนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย มีแต่กำลังใจ มีโอกาสให้เรียนรู้จากทุกผลลัพธ์ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ การแข่งขันก็จะเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยค่ะ ที่จะช่วยสร้างให้ลูกเราเป็นทั้งคนเก่งกีฬา และคนเก่งชีวิตได้
จริงครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้วยรางวัลหรือเหรียญต่างๆ มันอาจจะตั้งโชว์ได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าความมุ่งมั่น ความเข้าใจในตัวเอง ความอดทน หรือใจที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก คือสิ่งที่จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้คุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ฟังลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่า นอกเหนือจากแค่เรื่องในสนามกีฬาแล้วเนี่ย เราจะนำบทเรียนเรื่องการรับมือกับความกดดัน ความคาดหวังต่างๆ การจัดการกับความสำเร็จ หรือแม้แต่ความผิดหวังจากโลกของกีฬา มาปรับใช้เพื่อเตรียมลูกให้พร้อมเผชิญกับความท้าทายอื่นๆ ในชีวิตจริงของเขาได้อย่างไรบ้างคะ